สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะก็ต้องขอบอกกันตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะคะว่าเราจะมาพูดถึงอิทธิพลที่โดดเด่นของดาวพระพุธที่จะโคจรมาส่งเสริมโชคส่งเสริมโอกาสให้กับแต่ละลัคนาราศีซึ่งดาวพระพุธนั้นนะคะเป็นดาวแห่งปากดาวแห่งวาจาดาวแห่งการเจรจาและการสื่อสารจะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่3สิงหาคมไปจนถึงวันที่25สิงหาคมปี2568ค่ะเรามาพิเคราะห์พิจารณากันในคลิปนี้นะคะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลเด่นจากอิทธิพลของดาวพระพุธอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในช่วงวันที่3สิงหาคมไปจนถึงวันที่25สิงหาคมปี 2568 การโคจรยกย้ายราศีของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตาซึ่งเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพุธนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณค่ะในจังหวะที่ดาวพระพุธมีการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแง่ของญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์และก็ความมั่นคงภายในจิตใจค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพุธมาอยู่ในภพเรือนที่ดีถือว่าเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธจะส่งเสริมต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างมากอย่างแรกเลยชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีโอกาสในการสื่อสารหรือเจรจาเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านรถและที่ดินชาวเมษท่านใดที่คิดกำลังจะซื้อหรือขายหรืออาจจะเจรจาเรื่องหลักทรัพย์มรดกห้องเช่าคอนโดที่ดินเปล่าต่างๆล้วนแล้วแต่จะมีการเจรจาที่ราบรื่นเรียบร้อยเพราะดาวพระพุธที่อยู่ในภพเรือนนี้จะช่วยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีการต่อรองเรื่องเงื่อนไขการเซ็นสัญญาเรื่องราคาการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่หรือคู่เจรจาได้อย่างคล่องตัวและผ่านฉลุยในที่สุดค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะที่กำลังทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัติการยื่นเอกสารการส่งเอกสารหรือแม้แต่ตรวจสอบเอกสารต่างๆนานาล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จทั้งสิ้นค่ะชาวลัคนาราศีเมษคะในช่วงนี้หากคุณคิดวางแผนเรื่องอนาคตของครอบครัวมันจะมีเกณฑ์สำเร็จลุล่วงคุณจะได้เจอกับคนที่มีทัศนคติมีแนวคิดเดียวกันกับคุณอย่างเช่นหากชาวลัคนาราศีเมษมีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะถ้าหากในระยะนี้มีการวางแผนอนาคตครอบครัวอย่างเช่น คุยกันในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถวางแผนมีบุตรมีลูกก็มักจะมีความคิดความเห็นที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันหรืออาจจะมีการปรึกษาหารือกันอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นหรือบางคนนะคะก็อาจจะมีการคุยกับคู่รักคนรักในเรื่องของการย้ายบ้านย้ายที่ทำงานในเรื่องของการขายคันเก่าซื้อรถคันใหม่หรือคุณพ่อคุณแม่เริ่มแก่ชราเราต้องวางแผนมาดูแลท่านอะไรก็ว่ากันไปมันเป็นการวางแผนในแง่มุมของอนาคตระยะยาวดาวพระพุธจะเสนอทางเลือกใหม่ๆให้แก่ชาวลัคนาราศีเมษผ่านการพูดคุยกับคนในบ้านคนในครอบครัวทำให้คุณได้รับข้อมูลดีๆที่จะช่วยทำให้คุณนั้นตัดสินใจในการวางแผนชีวิตได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะในระยะที่ดาวพระพุธดาวแห่งปากดาวแห่งการสื่อสารเจรจามาสถิตอยู่ในภพเรือนพันธุแบบนี้นะคะตัวคุณจะได้มีโอกาสพูดคุยกับคนในครอบครัวในประเด็นต่างๆมากยิ่งขึ้นทำให้เข้าอกเข้าใจสมาชิกในครอบครัวมากขึ้นคนในบ้านญาติพี่น้องหรือแม้แต่ตัวคุณเองที่เคยห่างหายจากคุณพ่อคุณแม่ไปห่างเหินจากพี่น้องไปก็จะมีโอกาสได้กลับมาใกล้ชิดสนิทสนมกันผ่านกิจกรรมผ่านงานบุญงานเลี้ยงต่างๆหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รวมญาตินะคะมีโอกาสได้เปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นการเจรจาหรือพูดการสื่อสารกับคนในบ้านกับญาติพี่น้องจะเป็นไปอย่างคล่องตัวค่ะจากที่เคยทะเลาะกับญาติพี่น้องจากที่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านจากที่เคยมีประเด็นผิดใจกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้เคลียร์จะได้คลี่คลายในระยะนี้ค่ะทั้งตัวคุณเองและทั้งคนที่คุณคุยด้วยต่างก็มีเหตุมีผลมากขึ้นช่วยลดความขัดแย้งช่วยลดความตึงเครียดที่จะเกิดขึ้นต่อครอบครัวของคุณนะคะ ในช่วงที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุมันจะมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะติดต่ออยากจะโทรกลับหาที่บ้านบ่อยบ่อยมากขึ้นหรือบางคนอยากเดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านบ่อยมากขึ้นมันเป็นความรู้สึกหวนคิดถึงบ้านหวนคิดถึงพ่อแม่หวนคิดถึงญาติพี่น้องประมาณนี้นะคะหรือมีความสุขเวลาที่คุณได้คุยกับคนที่อายุมากกว่าหรืออาจจะเป็นการคุยกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีเมษคะในแง่มุมของจิตใจเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตามันจะเป็นจังหวะที่จิตใจของชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะค่อนข้างนิ่งนะคะจะสนใจอะไรที่เกี่ยวข้องกับอนาคตความมั่นคงหรือสนใจตัวเองอยากเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเพราะดาวพระพุธเป็นดาวแห่งสติปัญญาไหวพริบและปฏิภาณดาวพระพุธเป็นดาวแห่งนักปราชญ์นะคะคุณจะชื่นชอบการอ่านหนังสือ คุณจะชอบเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์โหราศาสตร์จิตวิทยาหรือแม้จะชอบ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านตกแต่งบ้านนะคะการซื้อเฟอร์นิเจอร์การเลือกเฟอร์นิเจอร์ให้เข้ากับบ้านการจัดสวนงานซ่อมแซมเหล่านี้เกิดขึ้นได้เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หรือเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์หรืออาจจะมีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถก็ได้คุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าความสนใจของคุณในช่วงวันที่3สิงหาไปจนถึง25สิงหาคมเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่องอะไรบ้างในด้านใดบ้างนะคะอย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไปก็คือ ในด้านประวัติศาสตร์เก่าๆจิตวิทยาโหราศาสตร์หรือแม้แต่งานบ้านการจัดสวนหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อที่ดินที่ทางที่อยู่อาศัยคอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือข้อกฎหมายในเรื่องของมรดกประมาณนี้เป็นต้นค่ะและชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้ค้นพบก็ได้นะคะว่าตัวเองนั้นมีพรสวรรค์ในด้านนี้ตัวเองนั้นมี passion ในด้านนี้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงที่ดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา งานใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจาการสื่อสารการนำเสนอ present พ่อค้าแม่ขายนายหน้าตัวกลางตัวแทนนะคะหรืองานที่ต้องเกี่ยวกับการสอนการถ่ายทอดความรู้ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะคุณสามารถใช้ทักษะเกี่ยวกับการพูดเกี่ยวกับวาทศิลป์ของคุณให้เกิดประโยชน์ตามที่เขาพูดกันว่าวาจานำพาโชคลาภหรือวาจาพารวยนั้นเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะชาวเมษนอกจากดาวพระพุธจะส่งเสริมอิทธิพลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของคุณแล้วนะคะก็อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องระมัดระวังสักหน่อยค่ะเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุอาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นคิดมากคิดวกวนหรืออาจจะซึมซับอารมณ์เก่าๆจากครอบครัวของคุณ คุณอาจจะมีการหวนคิดไปถึงเรื่องราวเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอย่างเช่นเมื่อก่อนนะคุณพ่อเคยติเราเรื่องนี้เมื่อก่อนเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องนี้แม่เคยไม่พอใจเราเรื่องนั้นอะไรก็ว่ากันไปอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจเวลาที่หวนนึกไปถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงนะการที่คุณรู้สึกว่าจิตใจของคุณมันเริ่ม toxic และความคิดของคุณมันเริ่ม toxic แล้วก็ขอให้หลีกเลี่ยงขอให้เพลาๆในการคิดเรื่องนี้หน่อยนะคะเพราะดาวพระพุธเมื่อมาอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำเนี่ยแล้วก็เป็นราศีแม่ธาตุด้วยเนี่ยนะคะมันจะทำให้อารมณ์ของชาวลัคนาราศีเมษนั้นค่อนข้างอ่อนไหวนะคะเอนไปในแง่ลบ ง่ายมากขึ้นประมาณนี้นะคะแต่ถ้ามีใครมาชักจูงความคิดคุณก็ค่อนข้างที่จะโอนเอ็นไปทางเขาได้มากอยู่เหมือนกันนะสิ่งต่อมาค่ะที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือ เวลาที่มีการคุยแบบจริงจังเวลาที่จะต้องมีการตัดสินใจแบบเด็ดขาดชาวลัคนาราศีเมษบางครั้งบางทีอาจจะมีความลังเลโลเลไม่เด็ดขาดไม่ชัดเจนถ้ามีข้อตกลงในเรื่องของมรดกการดูแลครอบครัวการขายบ้านให้ระมัดระวังคำพูดที่มันจะคลุมเครือจนทำให้คนรอบข้างรอบตัวเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเวลาจะพูดอะไรสื่อสารให้มันชัดเจนค่ะสื่อสารให้มันตรงประเด็นแบบนี้ดีกว่านะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะก็อาจจะมีญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่มักจะพูดจาอ้อมค้อมอย่างเช่นญาติของคุณบางคนชอบมาพูดจาแบบอ้อมค้อมไม่รู้เขาจะหมายความว่าอย่างไร เดาไม่ออกบอกไม่ถูกเขาอยากได้ส่วนแบ่งตรงไหนเราไม่สามารถอ่านใจเขาได้เนี่ยอาจจะเจอญาติพี่น้องลักษณะนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะในช่วงนี้อาจจะมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของญาติพี่น้องคนในบ้านคนในครอบครัวพ่อแม่นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เวลาเจอกันกับเครือญาติไม่ได้หมายความว่าจะต้องราบรื่นเสมอไปบางทีอาจจะเจอการประชดประชันการพูดเสียดสีทิ่มแทงการเปรียบเทียบตัวคุณกับญาติอีกคนนึงไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบผลการเรียนหรือเปรียบเทียบในเรื่องของเงินเดือนอะไรก็ตามนะคะอาจจะมีมุมนี้เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักวางเนื้อวางตัวให้ดีแล้วก็มีสติสัมปชัญญะควบคุมอารมณ์อย่าทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นจะดีที่สุดค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ